ช่อง Sweet Candy Channel วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับใน Roblox Pilfering Pirates เรือโจรสลัดหลากสี อี พี สอง
สามแล้วมั้ง
สองสอง
สาม
ก็ ก็พี่พี่จะลง อี พี แรกไป อันนี้ อี พี สอง
เราเพิ่งอัดไปไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันบอกว่าสองก็สองสิ
เราเพิ่งอัดไปอีกอันไม่ใช่เหรอเพื่อน
ฉันบอกว่าสอง
สามแล้ว
สอง อี พี หนึ่งหาย ที่
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่รู้
เก็บตังค์แป๊บดีกว่าทำไม
เอาแล้วฉันบอกแกแล้วแล้วกัน
แกลบอ่ะ
เอ่อ ทองสามพันหก มีซื้อเรือด้วยแฮะ
แกกดลบอ่ะคลิปนั้นอ่ะ
ใช่ มีปัญหาไหม
อ้าวลบทำมะเขือแล้วนะ
คลิปตุพังแค่นั้นแหละ
พังตรงไหน
โอ้มี game pass แล้วก็
หมื่นหนึ่ง
มีหาง
ห้าพัน
มีซื้อเรือด้วยนะ ฉันเพิ่งเห็น
เจ็ดพันอยากได้หมื่นหนึ่งอ่ะ
หมื่นหนึ่งซื้อเรือปืนใหญ่
เอออยากได้หมื่นหนึ่งอยากได้หมื่นห้าดีกว่า
ทำไม
อยากมีตังค์หมื่นห้าจะได้ซื้อซื้อซื้อเจ็ตได้เลยเจ็ตไอสปีด
ฉันเจอคน เอ เอฟ เค เนี่ย
ขาทิ้งเลย
ไม่เชิง เอ เอฟ เค อ่ะ มันกำลังจะยิงสีฉัน
สีแดงล้ม
จมน้ำตายไปเถอะคุณผู้หญิง
สีแดงล้มเลยยังไม่แตก
ผู้หญิงบอกไม่รู้รู้แต่ว่าฉันเห็นผู้หญิงอ่ะ
สีแดงล้มแต่ยังไม่แตก
ก็ฉันกำลังทำให้มันแตกอยู่นี่ไงเงี้แถวนี้คนเยอะดีนะ แน่ ฉันเห็นพวกลี้ภัย ไปเลยไป แกด้วยอีกคน
นะ
สีฟ้ายังเหลืออยู่ได้ไง
สีฟ้าแตกไปแล้ว
ก็ฉันรู้แล้ว แต่ฉันเห็นเรือสีฟ้าบินผ่านไปตะกี้นี้
ก็สี อ่ะก็ก็เรือสีฟ้ามันก็อยู่ปกตินี่แหละเรือสีฟ้ามันก็อยู่ปกติของมัน
Don't bring, don't bring me down
นี่เราต้องพังมัน เองแล้วใช่ไหม
Don't bring me down
อ่ะ
คิดว่า
คิดว่าไม่ต้อง
ใช่ คิดว่าไปฆาตกรรม ชาวเกาะสีแดงให้หมดก่อนดีกว่า
ไม่ต้องไปฆาตกรรมมันหรอกแค่นั้นมันก็แพ้แล้วน่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันขัดขวางเราล่ะ
ขัดขวางก็ปล่อยมันดิ
แต่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้เรือสีอะไรสภาพดีกว่า
เรือใครอ้าว
โอ้ สีเหลืองบินไปแล้ว
ฉันอยู่สีฟ้าฉันขับเรือสีฟ้าอยู่หลอกเล่น
เกตุยี่ไปแล้วสินะ วู้ ดำน้ำ
หลอกเล่นฉันอยู่สีเหลือง
ตอนนี้แกมีตังค์เท่าไหร่เอ่ย ฉันมีสามพันฉันมีสามพันแปด
สามพันสี่ ฉันมีสามพันสี่
อืมดูซิว่าฉันจะซื้ออะไรดี
สิบหกผู้เล่นเออ ตายเลยสิบหกผู้เล่น
ฉันซื้อหางสีม่วงแล้วกัน เนี่ยแหละที่ฉันอยากได้
อันนี้เท่าไหร่ ห้าพัน ตายแกอยู่สีอะไรเยอะ
เหลือง
Oh my god
หมดติดเชื้อด้วยนะ
เพื่อน Oh ดี Oh my god อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีสองอันวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไปยิงยิงยิง
เอ้ย ฉันสงสัยอย่างหนึ่งอะ
ยิงยิง
ถ้าเกิดว่าเราเราทำเรือสีหนึ่งพังอะ แล้วทุกคนบนเรือ ทุกคนบนเรือมาฆาตกรรม
เอ๊ะ ฆาตกรรม
เราแปลว่าเราฆ่าทุกคนบนเรือ แล้วทุกคนบนเรือจะขึ้นสีเราหมดเลยใช่ไหม
น่าจะ
อ๋อเพื่อน มันไม่ใช่หางเราหรอก มันเป็นหางลูกกระสุนเนี่ย อย่าซื้อเลยเปลืองตังค์ จะซื้อมาแล้วก็ช่างมันแล้วกัน
แต่ยังไม่ซื้อ ตอนลูกกระสุนแตกหรือเปล่า
ไม่ใช่ ลูกกระสุนแตกก็เป็นสีแดงเหมือนเดิม
ซื้อไม่ได้ใช่ไหม
เพิ่มเติมคือตอนเรายิงมันจะมีหางหางหางสีที่ซื้อบินตามไปด้วย
ฉันมารับแกแล้วเพื่อน
มารับทำไม
ฉันมารับแกมาอยู่ด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฉันกำลังต้มยำ
ใครยิงวะเนี่ยแกอยู่สีอะไร ก่อนนะ
ฉันจะฉันจะอยู่กับความเจริญเพื่อน
แกขับเรืออยู่สีอะไร
เป็นไงบ้างอะ
ตาย
สีอะไร
ฉันอยู่สีเขียว
เกิดสีอะไร
ไอ้สีเหลือง
งั้นฉันก็เป็นคนยิงแกเองเลยถ้างั้น ฮิฮิฮิ
อะโวคาโด for Mexico ไม่เจริญหรอกเพราะเมื่อกี้ฉันเพิ่งถล่มบ้านแกไป
เพื่ออะไรเนี่ย
โอ๊ย เพื่อนยิงตกน้ำ
แกก็จำได้ว่าฉันอยู่สีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ก็จะจะมาเรียกไงไง
สีเหลืองก็เราจะเป็นสี
เล่นอะไร
ความเจริญ
ฮะ
แล้วแกยิงผมฉันหา ขโมยเรือแม่มเลย
ขโมยไปดิ
Don't bring don't bring me down เป็นไงล่ะ
ไป ด้วย ไปด้วย
ขอได้เรือคืนนะพ่อหนุ่ม ขโมยเรือซะ
นั่งสบายใจเลย
โอ้ มีคนถูกใจวิดีโออีกแล้วแฮะ เฮ้ย ฉันโดนสีค่ะ ยิงฉันมาเลย ฉันเห็นแกนะเฟ้ย
เอาไปดิอยู่นิ่งๆไปส่งกระสุนไป
<laughs> ฉันอยากอยู่กับแก เพราะว่าไม่ใช่หรอก ฉันเพิ่งต้มยำสีฟ้าไป
เอาดิไป
ฉันต้มยำสีฟ้าไปแบบเละตุ้มเป๊ะแล้วอะ
ตกน้ำ
ถ้าเกิดว่าจะให้ฉันไปอยู่สีฟ้าอีกอะฉันว่าฉันตายชัวร์เลย
ขอขับเรือแป๊บ
โป๊ะ ตูม เรียบร้อย ฟ้าแตก ฟ้าแตก ฟ้าแตก
ยังไม่แตก
ไม่หมายถึงฉันยิงตัวสีฟ้าตะกี้แตกไปแล้ว เอ๊ะ
อ้าวฉันโดนสีแดงยิง
ขึ้นไปยืนบนสะพานเลยเพื่อน
ช่วยฉันด้วย
ฉันกำลังฉันกำลังล็อกเป้าหมายอยู่รอแป๊บหนึ่ง
อุ้ยอะไรเฉียวหลังเออ
โบ
ใครยิงวะ
แต่ใครซะอีกล่ะ
สวัสดีเพื่อน สวัสดีพี่ เอาระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยว
ระเบิด ลงมาลบลบ
tag team กันนี่ถือว่าเลวนะจริงๆ
แพะ
โอ้โอ้
สวัสดีพี่ พี่ทำอะไรอยู่นะ
โอ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
แกล้งเพื่อนแบบ
ขึ้น
อ้าว
ขึ้นขึ้นขึ้นมาเป็นเศษต่อบนบก
โอ้ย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 กิ่งกิ่ง กิ่งไกลเลย
ขึ้นมาเป็นเศษต่อบนบกรอบสอง
Calling me down ฉันจะขับเรือหนีหนีแล้วเนี่ย ไปทุกคนหนีกัน หนี
ฉันจะต้มยำสีฟ้าซะ
หนี
หนีไปไหนรีบไปเถอะ Don't bring me down
เพื่อนแก ลองใช้วิธีฉั
down don't bring me down
น ยิง ยิง
down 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 down
อะไรอะ ยิงไอ้พวกโอ้โหย
ใครยิงตัวออกมาวะ
ลูกกระสุนสีฟ้าเขียวหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะขับเรือชนฮะตึ๊ด
เอาเอาลูกกระสุนยิงเรือตัวเองแล้ววางระเบิดตรงเรือตัวเอง
เพื่ออะไร
มันจะบินไปไกล
ฉันไม่อยากบิน
เออ
ฉันอยากพายเรือ
โอ้เพื่อนแกดูฉัน
ผมร่วงไปแล้วใช่ไหม
ฉันไปไกลเลยนะ ฉันไปไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่แค่ผมร่วงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนหัวร่วงหมดเลย
เอ อบิน ฉันจะพยายามบินกลับไป เออ ฉันจะบิน
ฉันว่าฉันเริ่มเห็นเห็นแววแววว่าสีน้ำเงินกำลังจะตายกัน
ฉันจะบินกลับไป เอ้ยอะไรวะเนี่ย ฉันจะพยายามบินกลับไปตอนนี้ ขอวิ่งเดียว
ฉันกำลังต้มยำอยู่
บ้านอยู่ไหน นี่ไงฆ่าตัวตายเลย
ตอนนี้แปดนาทีไปแล้วนะครับ
หาบ้านไม่เจอ
โอ้ทีมสีเขียวบิน
ฉันมาละโอ้โห
อู้สีฟ้าบินไปแล้วนะ
จริงเหรอ
โอ้ข้อมูลเกือบเต็ม
อ่ะ โอ้ยทำไมมันเกือบเต็มไว
จบคลิปดีกว่าอย่าดีรอเลย
ทำไมมันไวจังอะ
ช่วยไม่ได้อะดูสิ